สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาแฟลชเฟิร์มแวร์ Tasmota เข้ากับ SONOFF IW100 ตัวนี้นะครับ ซึ่งเจ้า IW100 ตัวนี้นะครับก็จะเป็น อุปกรณ์ประเภท Wi-Fi Smart Socket นะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน เหมือนกับ SONOFF S31 ทุกประการเลยนะครับก็คือจะมีฟังก์ชันในการอ่านค่าการใช้พลังงาน แล้วก็มีฟังก์ชัน Overload Protection ด้วยนะครับ การที่เราจะนำไปใช้กับระบบ Home Assistant นะครับ ทางที่ดีที่สุดเราต้องแฟลชเฟิร์มแวร์เป็น Tasmota นะครับ เพื่อที่จะ ทำงานร่วมกับ ระบบ Home Assistant ได้ดีกว่าการที่เราจะ add ผ่านตัว Integration SONOFF LAN นะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ถอดน็อตทั้ง 4 ตัวแล้วก็ ดึงฝาครอบออกมาได้เลย ครับ ด้านในเราก็จะเจอเป็นแผงวงจรนะครับ ตอนนี้แบ่งออกเป็น 2 ชิ้น ครับเมื่อเราแยกออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นชุด สวิตช์สัมผัสนะครับ แล้วก็ ไฟ LED แสดงสถานะ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เก็บไปก่อน ที่เราจะแฟลชนะครับก็จะเป็น ส่วนของโมดูล Wi-Fi ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกต นะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีเป็น Pin out นะครับในการ ให้เราต่อแฟลช เฟิร์มแวร์ได้นะครับ ก็จะมีบนสุดจะเป็น 3.3 โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีเป็น RX TX แล้วก็ Ground ครับแล้วตอนนี้ผมก็ทำการจ้ำสาย ที่จะใช้ในการแฟลชเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี 3.3 โวลต์นะครับ แล้วก็ RX TX ground ซึ่ง ground เราก็จะพ่วงมาที่พินที่ต่อเข้ากับ GPIO 0 นะครับ แบบนี้ โอเค ซึ่งก็อย่าลืมนะครับ RX TX ระหว่าง บอร์ดที่เป็น Wi-Fi โมดูลกับ ที่ เป็น Serial Port ต้องไขว้กันนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ เสียบเข้ากับพอร์ต USB นะครับ ที่คอมของเรานะครับ เราก็เปิดโปรแกรม Tasmotizer ขึ้นมานะครับ แล้วก็ refresh ดู นี่ก็เป็น COM port ของ Serial Port เรานะครับ เสร็จแล้วก็ เลือกเป็นที่ Release นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดจะเป็นเวอร์ชัน 10.0.0 ตัวนี้นะครับ กด Tasmotize ได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ สามารถดึงสายออกจากพอร์ต USB ได้เลยนะครับ โอเค ขั้นตอนการแฟลชก็จะมีเท่านี้นะครับ หลังจากที่เราทำการแฟลชเฟิร์มแวร์ Tasmota เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา config ค่า ให้กับตัว IW100 กันนะครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเข้าสู่เคสแบบปกติเรียบร้อยแล้วก็จ่ายไฟให้กับตัว IW100 แล้วก็เราไปที่คอมเรานะครับ ก็ไปเปิด Access Point เราก็จะเจอ Access Point Tasmota นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นของ IW100 ที่เราแฟลชไป เราก็คลิก Connect นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ IP address มาตรฐานของ Tasmota นะครับ 192.168.4.1 เราก็จะเข้าสู่หน้า ตั้งค่า Wi-Fi นะครับ ตรงนี้ก็คือให้เราเซตว่าจะให้อุปกรณ์ของเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi หรือว่า Access Point ตัวไหนนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น Cat IO ที่ผมสร้างไว้นะครับ แล้วก็ใส่ Password Save ตอนนี้ การตั้งค่า Wi-Fi ของอุปกรณ์ Tasmota เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับตัวหน้าเบราว์เซอร์ก็จะโชว์เป็น IP address ขึ้นมาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น IP ของเรา นะครับ ก็สักพักหนึ่งก็จะเด้งเข้าสู่หน้า config นะครับ ตอนนี้นะครับเราสามารถทดสอบได้แล้วนะครับ เราก็สามารถ สั่ง on สั่ง off ได้แล้วนะครับ ก็เป็นมาตรฐานสวิตช์เป็น toggle นะครับ จากนั้นให้ไปทำการ config อย่างแรกเราก็เลือกที่ config module กันครับ ก็ ไปตั้งค่าว่าอุปกรณ์ของเราเนะเป็นอุปกรณ์ประเภทไหนนะครับ IW100 เนี่ย ใช้ config เดียวกันกับ S31 นะครับ ที่เป็น Smart Plug เราก็เลือกเป็น S31 ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Save หลังจากที่เรา config โมดูลไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีการโชว์รายละเอียดเกี่ยวกับค่า ต่างๆที่อุปกรณ์สามารถอ่านได้ขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อโหลดนะครับ ก็ยังไม่มี ค่าอะไรโชว์ขึ้นมา แล้วก็สามารถสั่ง on สั่ง off ได้นะครับ นี่ก็จะมีที่โชว์ขึ้นมาก็จะเป็นค่าแรงดันนะครับ voltage ต่อไปเราไป config ในส่วนของ config MQTT นะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้งานร่วมกับ Home Assistant เราก็ config ตรงนี้เราก็ใส่เป็น host ก็คือเป็น IP ของ Home Assistant เราครับ แล้วก็ ใส่ username นะครับ username ก็เป็น username ของMQTT Broker ที่เราติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้ใน Home Assistant นะครับ อันนี้ของผมนะครับ ไปเป็น iPro Home แล้วก็เราก็ใส่ password ไป โอเค พอผมตั้งค่าแค่นี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับไปที่ config เหมือนเดิมนะครับ เราไปที่ config other นะครับ ตรงนี้เราไปตั้งชื่อ ของอุปกรณ์กันสักนิดนึงนะครับ เพราะตอนนี้ชื่อยังเป็น Tasmota อยู่ ถ้าเรามีอุปกรณ์หลายตัวมันอาจจะสับสนนะครับดังนั้นก็ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น ตรงกับรุ่นของอุปกรณ์นะครับ ก็เซตไปแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการสาธิตนะครับ IW100 เสร็จแล้วเซฟ โอเค ตอนนี้โมดูลนะครับ เราใช้โมดูลของ S31 เราตั้งชื่ออุปกรณ์เป็น IW100 นะครับ ก็เบื้องต้น พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน Home Assistant กันนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ Home Assistant ของเรานะครับ ก็ให้ไปที่ Configuration แล้วก็ไปที่ Integration นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ในการติดตั้งระบบ Home Assistant น่ะ ตรงนี้เราก็ต้องมีเป็น Add-on ที่เราติดตั้ง อยู่เบื้องต้นอยู่แล้วก็คือเป็น ตัว Mosquito Broker ตัวนี้นะครับ เราก็เซตไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ เราก็จะได้เป็นตัว MQTT Integration ตัวนี้นะครับ ซึ่งในการที่เรานำอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ Tasmota มาใช้กับ Home Assistant เราก็มี 2 ทางเลือกนะครับว่าเราจะ add เข้ามาใช้ผ่านทาง Integration อะไร ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เรา set up ไปแล้ว ในส่วนของ Config นะครับ ถ้าเราติดตั้ง Integration ที่เป็น Integration Tasmota โดยตรงนะครับ ตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ย นะครับหลังจากที่ Configuration ไปแล้วเนี่ย มันจะเข้ามาสู่ Integration Tasmota โดยอัตโนมัติเลยแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถ control อุปกรณ์ได้แล้วนะครับ รวมถึงรายละเอียดที่เป็น Entity ต่างๆ ก็จะโชว์ขึ้นมาครับ แล้วก็ ข้อแตกต่างนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อกับ Home Assistant ผ่านทาง Integration Tasmota มันจะมี ในส่วนของ Entity ให้เราเลือกใช้ครับที่ซ่อนอยู่หรือว่าที่ Disable อยู่ แล้วก็สามารถ เปิดขึ้นมาเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ยกตัวอย่างที่ถูกปิดไว้อยู่นะครับ ก็คือจะมีพวก IP address พวกนี้นะครับเวอร์ชัน firmware นะครับหรือว่าระดับสัญญาณในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีให้เราสามารถ enable เพิ่มได้ นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ปิดซ่อนไปก่อนนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของ Integration เนี่ย ถ้าเราต้องการจะ มาใช้งานร่วมกับในส่วนของ Integration MQTT ตัวนี้นะครับ เราต้องไป set option 19 ใน คอนโซลของตัว Tasmota ก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่เมนู คอนโซลนะครับ แล้วก็ไป set option 19 นะครับ เพื่อ เปิดให้ไปโชว์ใน Integration MQTT นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะลองเซต เป็น Option 19 ไปนะครับ ตอนนี้ set Option 19 on ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากลับไปดูที่ Home Assistant นะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าตัว device ของ Tasmota เนี่ย หายไปแล้วนะครับ ที่เป็น IW100 เมื่อสักครู่นะครับ แต่ในส่วนของ device ของ MQTT เนี่ย ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมา 1 เมื่อสักครู่มี 28 ตอนนี้เป็น 29 IW 100 เหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้ อุปกรณ์โชว์ขึ้นมาแล้ว ส่วนค่าต่างๆเนี่ยจะขึ้นเป็น unknown อยู่ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับกว่า มันจะมีการอัปเดต ค่าที่อ่านได้เข้ามา ครับ แต่ให้เพื่อนๆสังเกตว่าตัวในส่วนของ entity นะครับ จะมีแค่นี้นะครับ จะไม่มีเพิ่มเติม นะครับ ไม่มีให้เราสามารถไป enable เพิ่มได้ในหน้า indication ตรงนี้นะครับ ก็จะมีแค่นี้เลย นะครับ อันก็จะแตกต่างจากการเรา นำไปใช้ ผ่าน integration ของ Tasmota โดยตรงเนี่ย มันจะมี entity ให้เราเลือก เยอะกว่านะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะใช้กับตัว Tasmota โดยตรงซะมากกว่านะครับ เนื่องจากว่า option ในส่วนของ Entity มันเยอะกว่านะครับ ถ้าเราต้องการใช้กับ Integration Tasmota นะครับ แล้วก็กลับไปที่ Console นะครับ แล้วก็เซตเป็น Option 19.0 ครับ เพื่อปิดในส่วนของ MQTT ไป ตอนนี้ set option 19 นะครับ off เรียบร้อยนะครับ ในส่วน device ของ Tasmota ก็จะเพิ่มกลับมาเป็น 6 device เหมือนเดิมครับ ก็จะมี device กลับมาเหมือนเดิม ครับ แล้วก็ตัว MQTT ก็จะหายไปตัวหนึ่งนะครับ เหลือ 28 โอเค ก็เดี๋ยวลอง ต่อโหลดใช้งาน ผมมีโหลดเป็นหลอดไฟ Philips เดี๋ยวผมจะลองเสียบกับตัว IW100 แล้วก็ให้ IW100 อ่านค่าออกมานะครับ ว่าจะได้ค่าเท่าไหร่ ครับ ตอนนี้ต่อหลอด 7 วัตต์อยู่นะครับ 7 วัตต์แล้วก็เปิดไว้ แล้วเดี๋ยวรอกันสักพักหนึ่งนะครับ รอจนกว่าค่ามันจะ แสดงเข้ามาใน Home Assistant ของเราครับ แต่ถ้าเรามาดูในส่วนของ หน้า เบราว์เซอร์นะครับ ที่เป็น เบราว์เซอร์ของตัวอุปกรณ์เลยเนี่ย ตอนนี้ค่าโชว์ออกมาแล้วนะครับ มีการอ่านค่าขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ทั้งแรงดันนะครับ แล้วก็กำลังวัตต์นะครับ แล้วก็กระแสด้วยนะครับ อ่านออกมาแล้ว แต่การส่งค่าเนี่ยมันค่อนข้างจะ delay นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่แน่นะครับ โอเค ตอนนี้ค่าก็เข้ามาแสดงใน Home Assistant ของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปที่ Lovelace นะครับ แล้วก็ไป ลองเพิ่มอุปกรณ์เข้าที่หน้า Lovelace ของเราดูนะครับ ผมเลือกที่ Add Card นะฮะ แล้วก็ เลือกเป็นอะไรดี เลือกเป็น Grid เลือกเป็น Grid Button แล้วก็ PIW โอเค ก็ เพิ่มเป็น เกียรติก็แล้วกัน ครับ IW current power โอเค โอเค แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ 3 ตัว ครับ ตอนนี้เราก็จะได้เป็น ตัว
Loveless
ที่เป็นของ IW 100 นะครับ ก็จะรวม ค่าที่เราอยากจะให้แสดงขึ้นมา ตัวนี้ผมเลือกแค่ 3 ตัวก่อนนะครับ ก็จะมี on off ใช่ไหมครับ แล้วก็แสดงเป็น ค่ากระแสนะครับ แล้วก็เป็น power หรือว่าวัตต์นะครับ ที่ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าเราใช้งานอยู่ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนำไปประยุกต์ใช้นะครับ กับระบบ Home Assistant ของเพื่อนๆได้นะครับ ถ้ามี จุดไหนผิดพลาด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ